นี้ทำเวลา โมดิฟายหรือบันทึกเวลาสามสนามมาอยู่ลำดับที่ห้า
เอ็มเอชาครับ
สนามที่แล้วเมื่อตอนบ่ายรับลำดับที่สองไปนะครับ ตอนนี้กระเด้งมาอยู่อันดับห้าเลยครับมีสิบสองคะแนนครับ นี่ครับคนบอกลายที่รู้ครับต้องขยับขาอยู่ตลอดครับเพราะว่ายืนนานเสร็จปุ๊บไอ้สัตว์แม่งเหนียวจัด
โดยเบิร์ดสุพรรณครับ สามคันครับ สี่ครับ
ตอนนี้เอ็มเอกชาตินะครับได้เปิดกิจการ มีสวนทุเรียน
ครับ
ทำทุเรียนทอดขาย
อ่าฮะ
ล่าสุดเปิดร้านเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
ชื่อร้านแดกเนื้อกันไหม
ชื่อส้นตีนอะไรมันไหม
เอ้ายิ่งแดกแดกเนื้อกันไหมส่วนส่วนทุเรียนทอดรู้ว่าอะไร
อ่า
แดกเพลิน
แดกระเบิดครับหมดกามแน่ๆ
ๆถูกต้องครับ ไปยายยายชอบไง
ห้าคันครับ
อ่า
ยายชอบกินทุเรียนก็ต้องฝากยาย
ห้าคัน สามวันโปรหน่วยสุพรรณครับ
ยาย
เก้าสิบหก
ไม่ต้องแดกไม่ต้องเคี้ยววันนี้เลยดูนะคือวันหน้า
ตำตำใช้ตำเอา
อ๋อใช้เตาเหรอ
ใช้ตำเอา
ยกตู้ไปครับ
ผู้บริหารลงทุนเร็วครับ มาดูครับเอกชัดปอสุดโสุพรรณครับ
ครับ โอซัวหนึ่งจุดสามหกสี่ครับ
ผมเป็นผู้หนึ่งจุดสามหกสี่ครับ
น่าจะมีครับเก้าสองเก้าหนึ่ง
เก้าสองมาเก้า
เออ
เก้าสามสี่
สามสี่สี่
เก้าจุดสามสี่สี่ครับผม
สี่ครับ
บอกแล้วรอบที่แล้วเก้าสาม
สองร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ไป
ใช่
มันมีเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอซัวหนึ่งจุดสามหกสี่ครับสวัสดีครับ
เก้าสอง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 แล้วก็เก้า
แล้วเก้าสามใช่เก้าสามศูนย์
เจอมารอบสี่กันเพื่อครับ
รอบสี่พัน
สักเทอร์โบครับ
ชักต้มเดียวครับเกียร์ขาด
เรียบร้อย
หน่วยสุพรรณครับ
ก็ปั่นเยี่ยที่หมายพี่
แต่วันเดียวผมจะเอาที่หนึ่งพี่
เอ๊ และลูกนี้นะที่หนึ่งห้าหมื่นสี่นะ
ถูกต้องครับ
ห้าเฮ้ยห้าหมื่นสี่พัน
ห้าหมื่นสี่พัน
อ่าส่วนที่สองก็ได้เท่าเดิม
สามหมื่นสอง
อ่า
ที่สามสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าโอ้โหเงินรางวัลนี้แม่งโคตรเยอะเลย
ในรุ่นนี้แจกรวมหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
ใช่ ใช่
มีเพิ่มมาอีกสี่พัน
เยอะนะ เมื่อกี้รู้สึกว่ารอบแรกเนี่ยสนามสามเนี่ยบล็อกไปเร็วกดไปเจ็ดหมื่นกว่า
ใช่ครับ
รับที่ที่ที่สามที่หนึ่ง
อ่า ถูกต้อง
โอ้โห กดไปเจ็ดหมื่นห้า
แต่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าโดนค่าเกียร์ครับเมื่อกี้ไปสี่หมื่นแล้วครับ
อ่า
เหลืออยู่สองหมื่นห้าแล้วครับ
ใช่ รู้สึกว่าไม่เข้ารอบเลยนะ
ได้แล้วไม่เข้ารอบน่าจะไม่เข้ารอบทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่ อ่า
เอาละครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ สลายุทธแพงพันครับลุย
แชมป์เก่า
คันนี้ burn ยางรอบไม่สูงนะครับ
ไม่ต้องถูกครับ
ต้อง burn ยางอยู่ใน weight รอบเครื่องประมาณสักสามพันสามพันหน่อยๆไม่
ได้
burn รอบสูงนะครับ
แถวบ้านผมนี่เบิร์นยางรอบแปดพันนะ
รถที่อะไรรอบแปดพัน
รถกระแทะ
เย็ดไป โอ้ ดีกว่ารถกระแทกแปดพัน
ไอ้สับเบิร์นเครื่องแทบแตกอ่ะ
เห็นมันดังดึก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 รอบแปดพันเร็ว
โทษครับ
รอบแปดพันอ่ะ
เย็ดเป็ด
โอ้โห แม่งยิ่งกว่าไหลของกระแตอีก
รถเขาก็เร็วรอบมันแค่หกพันเนี่ย บาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี้ครับ สลายุทธแพงพันครับสี่เบอร์ทุกพันนะครับคนขับน่าจะเป็นเปิดนะครับ
จากทีมงานหน่วยเปิดไปครับตักกระโบ
ตอนนี้เริ่มมีติดกล้องในรถกันแล้วนะครับ
เอาแค่เจ๊
เอาอีกแล้ว
หนึ่งสามสองเจ็ด
อย่าลืมนะครับ
ข้างสนามหมอกมันใหญ่เลยครับ
ไม่เก้าสอง
ช่วงหกสิบฟุตอะ
เก้าสาม
เก้าจุดสามหนึ่งครับเก้าจุดสามหนึ่งศูนย์หกสิบฟุตหนึ่งจุดสามสองเจ็ดครับ
โอ้ ยังไม่ยังไม่อุ่นใจนะ
สองร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยังไม่ปลอดภัย
เก้าสามเนี่ยไม่อุ่นใจนะบอก
ครับ
ไม่ไม่
ว่านะ
มาครับ
ปลอดภัย
ใช่
แต่อุดเหมือนกับเหมือนนิ้วโป้งเข้าไปข้างเดียว
ได้อะไรสดครับ
ถ้าจะให้อุ่นใจเลยนะเก้าสองเนี่ยเข้ามาแน่
เก้าสองเนี่ยแน่นอน
ช่วงหนึ่งร้อยเมตรครับ
คันต่อไปครับ รู้สึกน่าจะเป็น กาอะไรก่อนครับหรือว่า สักดาครับท้ายสังวานครับ เบอร์สามศูนย์ห้าครับจากทีมงานหนุ่ยเปิดสุพรรณกาอะไรก่อนครับ
ไหน เอาครับ
มาดูกันนี้ครับศักดาคล้ายกังวานครับ
ใช่
เป็นโดยเปิดทุกพันครับคันนี้เจ้าของรถ
ขับเอง
ขับเองครับ
ครับ
บอกเลยครับ
รุ่นนี้เจ้าของเนี่ยมีสองคัน
ถูก
มีทั้ง เอฟ ห้า Pro แต่ทางด้านตรงนี้ครับ
ใช่
สีเดียวกัน
สีเดียวกันสติ๊กเกอร์ลายเดียวกัน
แฝด
ถูกเหมือนกันหมดเลย
แฝดพี่กับแฝดน้อง
ถ้ามีปัญหาในเรื่องของ body รถย้ายเครื่องอันนี้ไปใส่อีกคันได้เลยนะครับ
ถูกต้อง
นี่ครับศักดาคล้ายกังวานครับอยากได้อะไรครับไปท่าช้างครับ
คนขับเนี่ย คือเอาง่ายๆว่า
เฮ้ยด่านช้างด่านช้าง
นะจ๊ะ การเวทน้ำหนักเนี่ยเวทลำบากมาก
ถูกเพราะอะไรครับ
เพราะคนขับหนักร้อยกว่าโล
จริงเรื่องจริงครับ นี่ลงจากรถมานี่ผิวขาวเป็นหยวกเลยนะครับศักดาคล้ายกังวานเนี่ยจริงครับ
จับ
อ๋อ
ได้อ๋อ
แม่
อ้าวร้อย
โอ้โหเฮียครับ
เป็นไง
ตบมือหน่อยเนี่ยชิดขวา
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนโดนไหมไม่โดนไหม
ผมถูกไม่ได้กินหรอก
เซอร์โบระเบิดครับสวัสดีครับ
มาปุ๊บ ลงมาปุ๊บลงปั๊บผมไม่ได้กินกูหรอก
ลงมานี้ผมไม่
อันตรายมากครับผม
นะ
ไม่แปลกใจทำไมช่วงหนึ่งร้อยฟุตเอ่อช่วงประมาณร้อยหนึ่งร้อยเมตรทำไมเขาถึง
ไม่โดนไม่โดน ไม่ได้ นี่นี่ไม่ต้องดูเลยไม่ต้องเข้าเลยเมียมึงจะโดนเลยนั่งอยู่เนี่ย
เขาถึงหมอบกันนะดูครับ สวัสดีครับ
นี่นี่มานี่เนี่ยปุ๊บ
เบลเบลไปไม่ดี
เดี๋ยววันหลังจะต้องแจ้งรอยไว้ก่อน
ปุ้ยออโต้ช็อป
ในรุ่นรถโปรทั้งหลาย
สระบุรีครับ
อ่า
นะครับปีหน้าปีหน้าผมเน้นย้ำเลยครับต้องทำตัวยูของเผาให้ผมด้วยนะครับ
ใช่อันตราย
เน้นย้ำเลยนะครับทำตัวยูของเผาให้ผมด้วยนะครับเกิดกรณีเผาขาดดีขึ้นมาจะได้ไม่โดนนักขับนะครับ
ตอนทำช่วงล่าง
ตอนนี้หมายเลขสามสองศูนย์ครับ
สามสองศูนย์นี่เป็นทางด้านเอ่อ
สามสองศูนย์ วุฒิชัยบุญพงศ์ครับ
ใช่
วุฒิชัยบุญพงศ์ครับปุ้ยออโต้ช็อปสระบุรีครับ หรือว่าเจมส์จูนั่นเองครับ บุรุษที่ขับรถฝากระโปรงเปิดแล้วซัดต่อเนื่องครับ เย็ดเป็ดฝากระโปรงเปิดครับมันกดไปความเร็วปลายหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับไอเวน
ว้าวครับเกียร์เข้าเกียร์ไม่เข้าครับ
ดูเวลาครับปุ้ยรถสองครับ
เก้าจุดเก้าสองหนึ่งครับหกสิบหนึ่งจุดสี่ศูนย์สามครับ
เก้าครับ มาดูคันต่อไปครับ
น่าจะ ไม่
สองร้อยสามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
จริงๆแล้วผมว่า ยางเขาน่าจะเป็นยางตกปี
อ่ะ
ยางปีเก่า มาดูคันนี้ครับช่างพลของเจ๊ครับ หมายเลขสองสามครับ
ช่างบนของเจ๊ครับ นี่ก็ซ้อม
ตะวันบางล้อครับเป็นช่างพงช่างพลของเจ๊ครับ
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะฮะเก้าจุดเจ็ด
On track อยู่ขณะนี้เป็นรุ่น Pro Turbo สามพันนะครับ ตอนนี้ก็ qualify ไปน่าจะเกือบเกือบครึ่งแล้ว
ถูกต้องครับไม่ได้ติ๊กไปเลยครับเพราะใบนี้ติ๊กไม่ได้ครับ
ก็คันที่ on track อยู่นี้เป็นเบอร์สามสามสามครับตะวันบางล้อครับอู่ช่างพลครับ เรียบร้อ
อ๋อ
ยหลับ
ดับครับเครื่องดับ
เทอร์โบหลับครับเฮ้ยไหวไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
รอตามใหม่
อย่าเพิ่งเปิดฝากระโปรงถ้าไหวเอาต่อได้
สตาร์ทติดไหม ตอนนี้ยังติดอยู่ใช่ไหม
ไหวไหม เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวต้องต้องถามขับ ไหวไหมครับ
กูว่า
ไหวไหม
ไปไหมครับ
กูว่า
ไหวไหม เทอร์โบพังก่อนไหม
ปกติครับ
ถ้าเทอร์โบไม่พังน่าจะปั๊ม เพราะดับอย่างเงี้ยกลางอากาศ น่าจะเป็นปั๊มเขามันเร็วหรือเปล่า นะครับปั๊มอาจจะขาด ถ้าดังปุ๊บอย่างเงี้ยปั๊มขาด แต่ผมเดานะ
อย่างนี้เขาเรียกแหละแตะใน
ไม่ขาดคอ
อ๋อ
อาจจะเป็นไปได้อ่าน่าจะไม่ไหวไหวไหมพี่พล
เอ่อเอ่อสวัสดีครับ
เกียร์เปลืองเทอร์โบ
เปลืองเกียร์ใช่
ไม่ต้องซ้อมครับ
ขนาดเป็นคนขายกระโบนะ
ถูก
ยังบ่นเลย
ไม่ต้องซ้อมพี่เอาเลย
ปู่ช่างวัดครับ
ตอนนี้น่าจะเป็นหมายเลขสามศูนย์สองครับเจษฎาหลีหยงครับ
หรือว่าเต้าหู้แปดนิ้ว
ปู่จังหวัดชลบุรีอาร์ตออโต้ช็อปโลกึงสีโพธิ์ครับ
อ่า ครับผม
ดูลายหน้าโดย สองประธานผู้บริหารสูงสุด ฟิลเทคครับ
อ่าฮะ แม่คันนี้รู้สึกว่าท่ออากาศเนี่ยใช้ใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องนะ
สุดๆครับ รับลมเต็มๆครับ
มีผลนะ
ถูกต้องครับ
เวลารับอากาศเย็นเข้าไป รถนี่จะแรงม้าจะขึ้นเลยว่ายง่าย
มันเหมือนกับเอาลมหน้าช่วยไปปั่นเทอร์โบให้เร็วขึ้น
ให้เร็วขึ้นด้วยนะครับ อ่ะคันนี้ครับอาร์ต แปดริ้วครับหรือว่า อู่ช่างวัดชลบุรี
ลงกึ่งสีโกสักแปดริ้วครับ
ครับผมตอนนี้อยู่อันดับเก้ามินเมมินเมมากเจษฎาลิยงเนี่ยมินเม ถ้าเข้ารอบลึกๆเนี่ยก็ไม่แน่
ถูก เพราะตอนนี้
อยู่อันดับเก้า
สามสนามเนี่ยยังไม่ผ่านเข้ารอบแปดคันเลย
ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเลย
ใช่ครับ
ต้องเอาครับขนาดนี้ต้องเอาแล้ว
อีกหนึ่งคันนี่ไปอยู่อันดับที่สามนู่นเลยครับ
ปีที่แล้วเนี่ย เขาน่าจะเป็นรองแชมป์หรือเปล่า
น่าจะรองแชมป์หรือติดอันดับที่สามนะถ้าผมจำไม่ผิด
ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นคนที่เร็วเร็วมาก
ถูกต้องครับ
เร็ว
ดูอย่างเดียวครับถ้าเทอร์โบทนได้นี่เร็วแน่นอนครับ
ขโมยมันได้เครื่องไม่ไม่ปุ๊กปั้ง
เกียร์ไม่แตก
แม่งเร็ว
เตรียมเทเลย
แม่งเร็วจริง
เพราะทีมงานสายชลบุรีนี่เป็นรถที่ทำเวลาท้ายเร็วที่สุด เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้เจษฎาลีหยงครับอู่จังหวัดชลบุรี
เอาเลยครับ อ่าอาร์ตแปดริ้ว
อาร์ตออโต้ช็อปแปดริ้วลงกึ่งสีโกสักครับ
ครับ ถ้าไม่มีอะไรชำรุดเนี่ยคันนี้เร็วแน่
เตรียมเท
เร็วแน่ๆ
บอกได้เลยเตรียม
และอย่างนะพี่วัน
เท
คนขับเนี่ยคันนี้ถือว่าเจนมาก
ว่า ถูก
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์
ทำแม่งทุกอย่างที่มีล้อ
อ่า
รถไฟฟ้า
ผ่านการเฉียดตายมาเยอะแล้ว
มากมายเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ อาร์ตออโต้ช็อปแปดริ้วลงกึ่งสีโกสักอู่จังหวัดชลบุรีครับจะบันทึกเวลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ดูแล้วไม่น่ากลัวครับลงกันดีกว่าครับไม่น่ากลัวครับ
หกสิบฟุตหนึ่งจุดสามเก้าหกครับ
เข้าเกียร์พร้อมอย่างนี้ก็เฮี้ยดีครับไปเที่ยวครับ
หนึ่งสามเก้าหกครับและดูเวลาครับน่าจะประมาณเก้าสองเก้าสี่ครับ
เก้าสองไป เก้า
เก้าจุดสี่หนึ่งห้าครับหกสิบฟุตหนึ่งจุด
ยังไม่ใจครับไม่ใจแล้ว
สามเก้าหกครับสองร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อันนี้ครับโดนออกเทนมาครับ
เป็นยังไงครับ
ชื่อกูเลย
เก่งการยางอ่านให้ก่อนเลย
เอ่อ
นะ
อันนี้หมายเลขสามศูนย์หนึ่งครับ
อู่ช่างวัดครับ
สามศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นสุวรรณบุญตรากุลวัฒน์ จากทีมงานอู่ช่างวัดชลบุรีครับพี่
เก่งการยางครับ
ครับผมสนามแรกเนี่ย
ฟัง เอ่อฟังเสียงผมไม่ดีนะครับผมประกาศแล้วนะครับ
สนามแรกเนี่ยกดไปที่หนึ่งเลย
อา
สนาม่ที่สองที่สามเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็คะแนนก็อยู่อันดับสาม
ต้อง ถูกการตอนนี้ครับ
มีอยู่สิบสี่คะแนน นี่ครับ ตากล้องเอ็มอาร์เอครับ ถ่ายพี่พิพัฒน์เยอะเขาได้ลงโปรไฟล์นะ
อืมไม่เขาบอกว่าถ่ายทำไมถ่ายรถดีกว่าพวกถ่ายพวกเราไม่มีประโยชน์
เฮ้ยกูใส่เสื้อเอ็มไอโง่เฮ้ย
ถอดไปแล้ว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 
เออ
ตอนตอนเขาใส่ไม่มาให้เขาถ่าย
ก็มันไม่มาไง
อ๋อ เอาละครับเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับ อืม
นี่ก็เป็นแชมป์เก่าอีกหนึ่งคันครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี ปีที่แล้วอ่ะ หรือว่าสองสองปีที่แล้วจำไม่ได้นะถ้าผมจำผิดนะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปเปิด
นะฮะ
โน้ตบุ๊กหรือว่าดูผลการแข่งขันเมื่อสองปีที่แล้วก่อนครับ
ใช่ เป็นแชมป์อ่ะรู้สึกว่าจะชิงกับ ตาพิเชยน
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เพราะว่ากฎกติกาเนี่ยจากอันดับแปดเนี่ยแปดพันเนี่ย เนี่ยเขาเนี่ยคันแรกเลย
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ครับ
ไฟสองดวงห้ามปิด
คันนี้เป็นอู่ช่างวัดชลบุรีครับเก่งการยางครับ
เสียงไม่ค่อยดีเลย
อู่ช่างวัดครับแชมป์อ้อเทอร์โบระเบิด เทอร์โบระเบิดอีกแล้วครับ
ผมบอกแล้วเสียงไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
ได้ยินไหม
โอ้โห
ผมพูดไงเมื่อกี้
เสียงไม่ค่อยดี
สวัสดีครับจอดกลางแท็กเลยครับ
แล้วเป็นไงผมปรากฏ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยครับสโมบึ้ม
โอ้โหบอกแล้วครับถ้าจะไปหา
คันต่อมาเนี่ย
กระแสไฟอ่ะ
น่าจะเป็นใครเอ่ย
วิทยาสีเจเจครับ ช่างตั้มสุพรรณครับคันนี้
โอเคครับพึ่งอู่ครับวิทยาสี่เจเจ แอนช่างตั้ม ช่างตั้มสุพรรณ แล้วก็ทีมงานนะครับที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเน้นย้ำนะครับใครไม่มีบัตรเชิญออกได้เลยนะครับหน่วยอรินทราชครับทำงานด้วยนะครับ ใครไม่มีบัตรเนี่ยเชิญออกได้เลยนะครับทีมงานพันหนึ่งสามคนเท่านั้นนะครับใครไม่มีนะครับ เชิญครับด้านนอกเลยนะมีญี่ปุ่นมานะครับวันนี้ขอความเรียบร้อยหน่อยนึงนะครับ
ทางตั้มสุพรรณครับ
เบรกไม่ดีเลยว่ะ
อืม
เอาเลยครับ on track ขณะนี้เป็นรุ่นสามพันโปรนะครับ เบอร์สามหนึ่งหนึ่งครับ สามหนึ่งหนึ่งนี่เป็น คงเดชครับถึงพึ่งถูกครับสี่วิทยาสี่เจเจแอนตั้มช่างตั้มบน ช่างตั้มสุพรรณครับ
โอเวอร์หนึ่งจุดสามเจ็ดสองครับ
ตั้มสุพรรณครับและดูเวลา
แต่แรงนะแรงทุกเกียร์เลยนะ
เก้าเจ็ดใช่ไหม
เก้าหกมา
เก้าจุดสามหนึ่งหกเจ็ดครับ โอเวอร์หนึ่งจุดสามเจ็ดสองครับสองร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ตั้มสุพรรณครับ
เอา